ภาษาอีสานคืออะไรพี่
แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บเด้อแซ่บกับเนื้อควายนะฮะ
โอ้โหพี่ปู
นี่คือมินิมาร์ทสไตล์แคชเมียร์นะฮะมาชาอัลลอฮ์พี่จะเอาวัสลีนป่ะ เขาเรียกว่ามักกันฮานี่จะเป็นการแกะสลักเครื่องเงินเครื่องทองของเขานะฮะเราไม่ได้หาดูง่ายๆนะฮะ บ้านของคนแคช
นี่คือบ้านเหรอโรฮิงญายังดีกว่า
สนับสนุนหนังสือเดินทางโดย
ร้านอุมมีช็อปจำหน่ายฮิญาบ กระโปรง ตะละกง ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ เน้นคุณภาพ ไม่พอใจยินดีคืนเงิน ร้านอุมมีช็อปฮิญาบผืนโปรดของคุณ
สลามอะลัยกุมไป ถึงจะกลางคืนแล้วนะฮะทุกคนแคชเมียร์ก็ยังมีของให้กินเต็มไปหมดเลยนี่คือเนื้อควายย่างครับพี่น้อง
cancel ได้ไหม
ไอ้กินกินพี่กินเนื้อควายโอ้ดูไฟดูไฟดูการใส่น้ำมันนะสิ่งนี้นะฮะเขาเรียกว่าตูจะ
ตูจ่า
ตูจะ
อ่ะ
taste taste อย่างนี้นะฮะเอามาอย่างนี้แล้วก็เอาสลัดของเขาอย่างนี้ นะฮะ
อย่างนี้
แล้วก็ม้วนบิสมิลลาห์
เดน
ซิกมาดาร์มาดาร์
อร่อยมาก
อ่าแล้วก็ดึงโอ้
อันเนี้ยมันคือสุดยอดเลย
อร่อยมาก
ของ signature ที่นี่เลย
อร่อยมาก
อร่อย
สิ่งนี้นะเขาเรียกว่าลาวาสใครมาที่แคชเมียร์นะฮะอย่าลืมมาหาลาวาสเนื้อควายย่างถ่านแบบไม่มีตะแกรงภาษาอีสานคืออะไรพี่
แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บเด้อแซ่บโอ้โห ทุกคนมาดูนี่นี่คือร้านอีกร้านหนึ่งนะฮะที่อยู่ข้างๆกันแต่ว่าผมจะบอกว่าเป็นมังสวิรัติหมดเลยนะ ในการทอดต่างๆนะฮะแล้วก็มาดูน้ำมันเขาพี่นี่ก็จะเป็นน้ำมันออกออกสีออกออกสีแบบอ่า dark dark นิดนึงแต่นี่ก็เป็นแบบเอกลักษณ์เขานะเหมือนละทุกคนดูนี่นี่สามสองหนึ่ง
รากบัวรากบัว
อ่าบัว เป็นปลายนี่คือเป็นปลายของอินเดียทุกคน
Fried potato
ดูดูเขาใส่เครื่องเทศด้วย นี่ นี่นี่นะฮะ คือของทอดในราคา ยี่สิบ บาทอะตีกลมๆ ยี่สิบ บาทบิสมิลลาห์สาม สอง หนึ่งนะฮะกินกับซอสของเขานะฮะ พี่ปูครับบิสมิลลาห์มาครับ อ่าอร่อยเป็นอะไรที่แบบง่ายๆแล้วก็อร่อยแล้วก็ใส่เครื่องเทศทุกอย่างนี้นะฮะส่วนใหญ่จะทำมาจาก potato เขาบอกว่าโอ้แล้วนี่ potato โอเคเรากลับไปกินที่บ้านทุกคนไป
มาแล้วหรือไปกินที่บ้านต่อ
ยังยัง วันนี้นะครับเราอยู่ที่มัสยิดจามานะครับที่แคชเมียร์ในประเทศอินเดีย จะบอกว่าตอนนี้เรามาเช้าตรู่มากๆ มัสยิดที่นี่เนี่ยเขาก็จะเปิดเวลาแบบปกตินะฮะช่วงเวลาละหมาด แต่ว่าถ้าจะเปิดให้คนเข้าไปชมจริงๆเนี่ยเขาจะเปิดตอน สิบโมง แต่วันนี้นะฮะทาง White Channel เนี่ยเราได้ขออนุญาตทางเจ้าหน้าที่เขาพิเศษแล้วก็ Exclusive มากๆ รายการนี้รายการแรกที่จะได้เข้าไป Exclusive มากๆพี่ปูตื่นยังพี่ปูตื่นยัง
ตื่นแล้วครับ ตื่นเต้นครับ
นี่ดูเขาเปิดประตูให้เราจริงๆนะฮะสดๆร้อนๆเลยเดี๋ยวเราลองอุ้ยมีนกด้วยพี่เห็นไหมไอพี่ผมตื่นเต้นมากผมไม่เคยเห็นมัสยิดทรงนี้ ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะฮะเราเปลี่ยนมาเป็นกล้องมือถือแล้วนะครับเพราะว่านี่ตามกฎของมัสยิดที่นี่นะครับสำหรับใครที่มาเที่ยวเนี่ยห้ามใช้กล้องนะครับแต่ว่าถ้าเราใช้มือถือเนี่ยโอเคเขาให้เกียรติเรามากนะครับให้เราได้เปิดประตูเองด้วยนะฮะโอ้โห พี่ปู
เราไม่ไหวก็ไม่ไหวแต่เราอยากมาสัมผัสว่าที่นี่เป็นยังไง
โอเค โอ้ มาชาอัลลอฮ์พี่ท่านผู้ชมครับผมจะบอกว่าประตูหนักมาก เป็นประตูไม้ที่เป็นประตูไม้ทั้งแท่งเลยฮะท่านผู้ชมเขาบอกว่านี่คือกระสุนปืนแสดงว่าผ่านการเวลาผ่านสงครามผ่านประวัติศาสตร์ที่มากมายมากๆนะครับกับมัสยิดนี้เป็นประตูไม้ที่แบบโบราณโบราณไม่รู้กี่ปีนะฮะเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยเป็นมัสยิดโบราณเสาทุกเสาของมัสยิดเนี่ยเป็นต้นไม้หนึ่งต้นโดยไม่มีการทำอะไรเลยนะพี่แล้วก็อาจจะแต่งทรงข้างนอกอะพี่หกร้อยยี่สิบแปดปีนะฮะ อายุของเสาต้นไม้ต้นนี้นะฮะเป็นต้นไม้สามร้อยเจ็ดสิบแปดต้นทั้งมัสยิดนะฮะทุกคนสามารถจุคนละหมาดเนี่ยในหนึ่งครั้งละหมาดนะฮะ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสาม คนว้าวมาชาอัลลอฮ์ มัสยิดนี้นะครับเป็นมัสยิดในศตวรรษที่สิบสี่นะครับทุกคนเป็นมัสยิดที่โบราณมากๆแล้วก็ผมก็ได้ถามเขาว่ามัสยิดเนี่ยทำไมทรงไม่เหมือนกับเป็นโดมมัสยิดที่เราเห็นทั่วไปแต่เป็นสไตล์ออกจีนๆอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเนี่ยเป็นทรงเนปาลได้รับอิทธิพลจากสมัยก่อนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพอเวลาหิมะตกการที่มัสยิดเป็นทรงแบบนี้มันทำให้หิมะไม่เกาะแล้วก็มันทำให้หลังคาเนี่ยไม่พัง ช่องที่มีรูๆแล้วก็เป็นแสงด้านบนเนี่ยที่เราเห็นสวยๆเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเราสังเกตบรรยากาศเขาบอกว่าหกร้อยปีที่แล้วมันไม่มีไฟวิธีการอ่านอัลกุรอานในสมัยก่อนก็คือมานั่งตรงช่องไฟนี่แหละหรือเวลาเขาจะละหมาดเนี่ยเขาก็จะละหมาดผ่านผ่านแสงไฟนี่แหละเขาจะได้มองเห็นข้างบนนี้นะครับท่านผู้ชมเขาบอกว่าเป็นพระนามของอัลลอฮ์ซึ่งสร้างมาตั้งแต่สมัยหกร้อยกว่าปีที่แล้วตั้งแต่มัสยิดเกิดขึ้นเลย น่าจะเป็นอายะห์อัลกุรอานนะครับทุกคนตั้งแต่สมัยหกร้อยกว่าปีที่แล้วนะฮะสถาปัตยกรรมสมัยก่อนเนี่ยล้ำขนาดนี้นะฮะแล้วก็นี่ก็เป็นกระเบื้องที่เป็นสวยมากสวยมากแล้วก็ด้านหลังนู้นนะครับข้างบนเนี่ย จะเป็น control room นะสำหรับพวกกล้องวงจรปิดอาจจะเป็นเรื่องของเครื่องเสียงอะไรต่างๆของมัสยิดนะฮะมาชาอัลลอฮ์ผ้านี้นะครับเป็นผ้าที่ถักด้วยมือ เป็นผ้าที่กันหนาวได้ดีมากๆเขาเรียกว่าครีเวลนะครับทำมาจากผ้าฝ้ายนะครับ cotton สวยงามมากๆนะครับเป็นลายดอกไม้ที่คนแคชเมียร์เขาทำเองเขาบอกว่ามัสยิดเนี่ยมาก่อนอาณาจักรโมกุลที่อาณาจักรอิสลามอีกนะฮะมาก่อนทัชมาฮาลมาก่อนขออาซานกุตุบมินาเขาบอกว่ามัสยิดนี้นะครับมีสี่ประตูใหญ่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นน้ำพุเขาแล้วก็เป็นที่ที่เขาอาบน้ำวูดุนะครับแต่ว่าคนเอาวูดุเนี่ยอาจจะน้อยหน่อยเพราะช่วงฤดูหนาวมันหนาวมากๆน้ำมันเย็นนะฮะทุกคนท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปตามหาที่จะไปเป็นของฝากหรือฮาดียะห์ให้กับท่านผู้ชมที่ดูนะครับไปพี่ปู
จะเป็นตลาดที่นักท่องเที่ยวมาซื้อของช้อปปิ้งแต่เราเนี่ยจะขอซื้อของฮาดิยะก่อน
พี่ ครับ
เพื่อที่จะฝากพี่น้อง
อ่านี่ก็จะเป็นเสื้อ สไตล์ของคนอินเดียนะครับอ๋อฝั่งนี้ก็จะเป็นอ๋อเสื้อมหาราชาเปล่าพี่
มหาราชา
นี่มีทองทองอย่างนี้ด้วย
อ่า
นี่ก็จะเป็นบรรดาเครื่องเทศพริกถั่วต่างๆของเขานะฮะเข้ามาโซนนี้นะฮะเขาบอกว่าเสื้อนี้นะฮะเป็นเสื้อสำหรับฤดูหนาวของคนแคชเมียร์ก็จะเป็นลายดอกไม้ของแคชเมียร์แล้วก็ตกด้วยการถักด้วยด้ายสีทองแล้วก็พื้นหลังเป็นดำนะฮะสวยงามมากๆนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมเจอแล้วนะฮะตัวนี้เป็นปากกาเมเบลีนะครับเป็นปากกาเขียนขอบตาสีดำของมุสลิมะนะครับติดหนึ่งในสิบสิ่งที่ต้องซื้อฝากจากอินเดียนะตัวนี้หายากมาก
มีอันเดียวในร้าน
มีอันเดียวในร้าน แต่ว่าก็
อ่ะถือว่าเป็นคนพิเศษที่จะได้
ครับคนพิเศษมีแค่อันเดียวในร้านนะฮะ ผมชอบ feel บรรยากาศแบบมันดูแบบวินเทจมากๆเลยอะที่นี่ผมเห็นสองสามร้านนะนะพี่มันจะมีเครื่องอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเครื่องอะไรครับพี่ปู
เครื่องเงินครับ
เครื่องเงินเครื่องทองเงี้ยฮะ
ใช่ มหาราณีมหาราชาเวลาเขาจะประดับเนี่ยเขาจะประดับเวลางานแต่งงานพวกอะไรเงี้ยครับ
ด้านบนก็จะเป็นกะบ้านด้วยนะพี่
มี culture หลากหลายและรอบด้าน มีภูมิประเทศที่ช่างงดงามผลงานพระเจ้าสร้าง ไปเพิ่มความรู้เพิ่มเติมความคิดพักผ่อนหย่อนใจบ้าง เมืองสวยฟ้าใสเปิดใจให้เราหมดข้ออ้าง
อยู่ทำไมเธอใจจะไปสาะหาความงดงามล้ำค่า
มักกันฮานี่เขาเรียกว่ามักกันฮานี่จะเป็นการแกะสลัก เครื่องเงินเครื่องทองของเขานะฮะด้วยค้อนแบบโบราณโบราณเลยนะเราไม่ได้หาดูง่ายๆนะฮะดูดิโอ้ยังมีช่างทำอย่างเงี้ย ก็จะมีแบบว่าพวกสร้อยพวกแก้วนะฮะโอ้มาดูนะฮะดู
เป็นของฝากได้ไหม
เป็นของฝากได้เลยนะมีความลวดลายที่สวยงามของแคชเมียร์พี่น้องถ้าจะเอาเป็นของฝากก็ได้นะงานศิลปะพี่นะเนี่ยพี่น้องครับดูการขายของสลามอะลัยกุมนี่คือมินิมาร์ทสไตล์แคชเมียร์นะฮะมาชาอัลลอฮ์
เนี่ยเอาอีกไหมวัสลีนน่ะ
ดูดิบดิบมากๆพี่จะเอาวัสลีนมา <laughs> นี่ที่ขายอู้ไม่กวาดเข้ามาในบ้านเมืองอย่างนี้มันได้ความคลาสสิกพอเปิดเสร็จก็จะเป็นร้านเครื่องเครื่องเงินเครื่องทองหมดเลยเยอะมากนะครับถ้าพี่น้องที่ชอบสไตล์เนี่ยก็มาช้อปปิ้งกันได้เพราะมันเยอะมากๆก็ลองต่อต่อราคากันดูที่นี่คุยกันได้บ้านออกแนวยุโรปเลยอ่ะพี่พี่เห็นไหม เหมือนภาพวาดเลยอ่ะประตูอ่ะสวยมากสวยมากสวยมากสวยทุกมุมเลยอ่ะพี่ ตามสไตล์ของแคชเมียร์นะฮะผม นี่ความ <laughs> ความอินเดียนะพี่นะ คือเรามาที่แคชเมียร์เนี่ยเรารู้สึกถึงความยุโรปอะเราเห็นบ้านแต่มันก็ยังมีความอินเดียอยู่มันดูโบราณมากเลยพี่ผมว่าไม่ต่ำกว่าร้อยปีอะบ้านเนี่ย พี่ดูอิฐดิว้าวพี่ดูสุนัขที่นี่พี่น่ารักพี่ดูดิ
คือไม่มีเจ้าของแต่
น่ารักมาก
ที่นี่เขาไม่ได้ทำลายสัตว์นะ
ไม่ไม่ไม่ทำลายเนี่ยมัสยิดอยู่ตรงนี้สุนัขก็อยู่ตรงนี้ที่นี่เขาไม่ไม่ทำร้ายอะไรสุนัขอะไรนะไม่มีนะหลายคนชอบเข้าใจผิดว่าอิสลามเนี่ยเกลียดหมาแต่จริงๆไม่ใช่นะ จะมีบางคนที่ได้เข้าสวรรค์เพราะว่าช่วยเหลือหมานี่แหละสำหรับอิสลามจะสอนเรื่องของการช่วยเหลือไม่ใช่แค่เพื่อนมนุษย์แต่แม้กระทั่งสุนัขเนี่ยก็ต้องช่วย หนึ่งสุนนะนะครับที่ท่านนบีส่งเสริมให้ทำนะครับก็คือท่านนบีเนี่ยเวลาออกจากบ้านเนี่ยท่านไม่ไม่เคยเปลือยศีรษะนะฮะก็คืออาจจะมีสารบัญอาจจะมีหมวกเราจะซื้อหมวกนะฮะให้พี่น้องที่ดูรายการหนังสือเดินทางของเรากันมาหมวกเยอะมากเป็นร้อยร้อยใบเลยนะแล้วก็ผมจะบอกว่าเดี๋ยววันนี้เราจะซื้อของฮาดิยามแบบลายแคชเมียร์ลายแบบสไตล์ดอกๆของแคชเมียร์ที่เขาทำในเสื้อสวยนะพี่ handmade พี่ดู ลายมีความพรีเมียมมากๆเลยนะฮะพี่น้อง
ทุกใบในบางบีมลองใส่หมดเลยนะ
ผ่านหัวผมหมดเลย <laughs> ก็จะเป็นลายแคชเมียร์เหมือนกันใบที่ห้าตัวนี้แล้วกันพี่สวยนะเดี๋ยวไปคิดราคากันนะพี่น้องโอเคทั้งหมดนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ รูปี ท่านผู้ชมครับ เมื่อกี้เราได้ไปช้อปปิ้งอะไรต่างๆแล้วนะได้เห็นความเจริญในเมืองเดี๋ยวผมจะพามาดูนะฮะบ้านของน้องๆมุสลิมะที่นี่เป็นบ้านที่เขาค่อนข้างที่จะลำบากนะครับนี่คือบ้านของคนแคชเมียร์ที่นี่นะครับเป็นมุสลิมะ
Yeah, Muslim.
หรือมาชาอัลลอฮ์
นี่คือบ้านเหรอ
นี่คือบ้านเหรอพี่
ผมเห็นแล้วเนี่ยเทียบเท่ากับที่ผมไปโรฮิงญาเลยนะโรฮิงญายังดีกว่า
เราขออนุญาตเขาเข้าไปดูด้านในแค่ไหนให้ตากล้องเข้าแล้วก็เดี๋ยวผมพากให้ดูเพราะว่าข้างในแคบมากเดี๋ยวผมจะตามหลังเข้าไปครับพี่น้องเดี๋ยวดูว่าในบ้านหลังนี้เขาอยู่กันยังไงนะครับพี่น้อง
ดีนอย่าบอกนะว่าที่นี่เขานอนที่นี่แล้วก็ห้องครัวอยู่ที่นี่
โอ้โหนี่คือห้องครัวครับพี่ปู
ห้องครัวกับห้องนอนอันเดียวกันนะดีน
รอ
เนี่ย
พี่ปู
นี่คือห้องครัวนะแล้วก็คือนี่คือห้องนอน
พี่ปูจำได้ไหมตอนที่เราไปนอนที่โรงแรมเรือเรือเราหนาวสั่นกันมากครับพี่
แล้วที่นี่ล่ะ
แล้วที่นี่ตอนอากาศติดลบมันจะเป็นยังไง ท่านผู้ชมผมอยากให้นึกภาพนะครับว่าเวลาหนาวเนี่ยหลายคนชอบเวลาหนาวเรามีความสุขเราสนุกแต่ความเป็นจริงแล้วพอเวลามันหนาวจริงๆแล้วมันหนาวเข้ากระดูกมันทรมานนะครับบ้านแบบเนี้ยไม่ได้กันหนาวอะไรขนาดนั้นนะแล้วน้องๆเขาอยู่ยังไงตอนที่หิมะตกมาเยอะอย่างเงี้ย
เดี๋ยวผมขอเอาเสื้อผมให้เขาได้ไหม
ได้พี่
มันเราไม่ได้ใช้แล้วพี่อันนี้เราเราไม่ได้มองที่ความสงสารนะเรามองที่ความความที่ว่าเราเป็นมนุษย์ด้วยกันเราเราฝากไว้ให้เขาดีกว่านะ
โอเคครับพี่
ผมผมเหลือหลายตัว
ในขณะที่เราได้มาเที่ยวเนี่ย ในฐานะที่เป็นผู้ศรัทธาเราก็ไม่ลืมที่จะทำความดีได้ด้วย ผมก็เลยพาฮิญาบมาจากที่ไทยเลยนะครับ จากแบรนด์อุมมีช็อปนะครับฮิญาบที่เรามอบให้เขานะครับ ให้เขาเลือกนะครับ ว่าเขาจะเอาผืนไหน นี่ดูน้องเขาใส่ฮิญาบให้ดูเลยนะฮะ
อื ม
โอเค นี่นะครับก็จะเห็นถึงความแตกต่างคือเมื่อกี้เนี่ยฮิญาบของน้องเขาค่อนข้างเลอะนะฮะแล้วก็มีฮิญาบสำหรับผู้ใหญ่นะครับ ก็จะเป็นสามารถปิดหน้าแล้วก็มีแม็กตรงข้างๆนี่ด้วยนะฮะทุกคนสะดวกมากๆหวังว่าเขาจะมีความสุขนะฮะในการได้สวมฮิญาบสวยๆฮิญาบที่สะอาดนะครับ ทุกคนอินชาอัลลอฮ์จากแบรนด์อุมมีช็อปนะครับสนับสนุนมุสลิมะมั่นคงในหลักการนะครับ
He said, uh, take a uh, tea here.
พี่
อืม
เขาเชิญเรากินชาด้วยอ่ะ
อืม
เขาลำบากขนาดนี้เขายังเชิญเรากินชาบ้านเขาเลยอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะบอกว่าเราไม่ได้ต้องการที่จะทำการโอ้อวดหรืออะไรนะแต่วันนี้คืออยากจะเป็นแบบอย่างแล้วก็เป็นตัวอย่างให้กับทุกคนว่าไม่ว่าเราจะอยู่ที่บ้านหรือเราจะอยู่ที่ต่างประเทศเราจะเที่ยวหรือเราจะอยู่ที่บ้านหรือทำอะไรก็แล้วแต่อย่าลืมนะครับทำความดีบางครั้งเราอาจจะบริจาคแบบลับๆหรือบางครั้งเราอาจจะบริจาคแบบเปิดเผยเพื่อให้เป็นแบบอย่างให้คนให้คนได้ทำตามเรานะฮะวันนี้ก็มีความสุขมากๆครับขอบคุณที่ติดตามนะครับหนังสือเดินทางวันนี้ผมกับพี่ปูรู้สึกดีใจแล้วก็มีความสุขมากๆในการได้ทำอะไรที่มันเป็นเกียรติขนาดนี้ขอบคุณชาวแคชเมียร์ที่น่ารักสำหรับเรานะฮะชาวอินเดียที่ต้อนรับเราอย่างดีอาหารดีวัฒนธรรมดีเด่นวันนี้เราจะกลับไทยแล้วขอบคุณทุกคนที่ติดตามสุขสันต์รอมฎอนครับอีดมุบารอกเร็วๆนี้
อืม นี่แหละครับคือความสุขที่พวกเรามาแล้วก็ได้เห็นความสุขแล้ว
ดีใจมากๆกลับบ้านกันครับพี่
อ่ะ
คิดถึงลูกแล้วผมอะผมเห็นเด็ก
เห็นเด็กแล้วคิดถึงเหมือนกัน
คิดถึงลูกแล้วไปกันครับพี่อัสสลามุอะลัยกุม
อ่ะอ่ะ มา
ถึงพักพักสายตาสักนิดถึงถึงเวลาใกล้ชิดเจ้าของทุกสิ่งทุกอย่าง
หนทางแสนไกลอัลลอฮ์นั้นทรงยิ่งใหญ่สร้างไว้ให้เราได้ชื่นชมทุกอย่างขอจดบันทึกเอาไว้ให้หมดจดจำและสดุดีพระอ
Let's go, I want to go to this life, life to go civilization.
งค์
Do you know what I like that? Cause of creation that everything.
หนทางแสนไกลอัลลอฮ์นั้นทรงยิ่งใหญ่สร้างไว้ให้เราได้ชื่นชม